ทฤษฎีเรื่องสิ่งมีชีวิตจากต่างพิภพนั้น เป็นหนึ่งในความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน บางส่วนก็ว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่จากหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ค้นพบในสถานที่ต่างๆ ก็พอจะทำให้เชื่อได้ว่าเราอาจไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ วันนี้ N A A T V จะพาทุกคนไปชมสถานที่ลึกลับรอบโลก ที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือน ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย หนึ่ง Crop Circles วงกลมประหลาดกลางทุ่ง ถูกพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศอังกฤษ วงกลมประหลาดที่เกิดจากต้นพืชนั้นล้มลงโดยที่ก้านจะไม่หักเลยซะทีเดียว แต่จะงอลงมาประมาณหนึ่งนิ้วจากพื้นดิน กินอาณาเขตกว้างกระจายไปทั่วทุ่ง เมื่อมองจากมุมสูงจึงจะเห็นเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มีความสลับซับซ้อน ถึงปัจจุบันนี้มีรายงานการพบ Crop Circles กว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดทางภาคใต้ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรัศมี ห้าสิบ ไมล์จาก Stonehenge Crop Circles ในยุคแรกๆ มักเป็นรูปทรงกลมหรือวงกลมกับวงแหวน แต่ในยุคหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ขนาดและรูปแบบของมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ สอง Easter Island ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอีสเตอร์ เกาะปริศนาโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทร แต่กลับมีรูปสลักหินลึกลับขนาดมหึมา กว่า แปดร้อย รูป เรียงรายอยู่เต็มเกาะที่ไม่มีคนอยู่อาศัย มีผู้อธิบายว่าฝีมือของชาวพื้นเมืองโพลีนีเซียนที่เข้ามาตั้งรกรากในปีคริสต์ศักราช สี่ร้อย แต่ด้วยวิวัฒนาการในอดีตนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะลากหินหนัก เจ็ดสิบห้า ตัน มาตั้งตามชายฝั่งได้ สาม Sacsayhuaman กำแพงหินป้อมปราการยักษ์ เมื่อนึกถึงโบราณสถานในเปรู ส่วนใหญ่คงนึกถึงนครสาบสูญ แต่ยังมีอีกสถานที่ที่สร้างความฉงนได้มากกว่ามหานครบนภูเขา นั่นคือ Sacsayhuaman กำแพงหินประหลาดที่ขนาดใหญ่โตมโหฬาร แต่ละก้อนสูงกว่า หก เมตร ยาวสุด สี่ร้อย เมตร คาดว่าสร้างในช่วงปีคศเก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ความพิเศษของมันก็คือ หินแต่ละก้อนมีรอยตัดที่ประณีตราวกับตัดด้วยเครื่องมือทันสมัย นักวิจัยส่วนมากเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการ แต่คำถามก็คือวิธีการสร้างและการขนย้ายหินปูนหนักราว สองร้อย ตันมายังหุบเขานั้น คนโบราณเขาทำได้อย่างไร สี่ หินปริศนาตัว H Puma Punku เป็นซากปรักหักพังของกำแพงขนาดใหญ่ในประเทศโบลิเวีย เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของอาณาจักรอินคา ความอัศจรรย์ก็คือซากของหินรูปตัว H ที่รอยตัดนั้นช่างราบเรียบราวกับถูกตัดด้วยของมีคม ไม่มีกระทั่งรอยแตกรอยร้าวสักนิดเดียว ไม่มีผู้ใดทราบได้ว่าหินเหล่านี้สร้างยังไงขนมาจัดวางได้อย่างไร วัตถุประสงค์คืออะไร ห้า ตุ๊กตาดินเผาโบราณ โดงู ตุ๊กตาโดงูนั้นถูกค้นพบในหลายพื้นที่ในญี่ปุ่น ตั้งแต่แถบคิวชูไล่ขึ้นเหนือไปถึงโทโฮกุและฮอกไกโด ยกเว้นในโอกินาวะที่ไม่พบเลย ชิ้นเก่าแก่ที่สุดที่พบอายุประมาณ หนึ่งหมื่น ปี มักปั้นเป็นมนุษย์รูปร่างประหลาด สวมใส่เครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับที่ดูไม่ได้มาจากยุคสมัยนั้นเลยแม้แต่น้อย บ้างก็ว่าตุ๊กตาโดงูนั้นสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น นามว่า ฮิโตโคโตนูชิ ผู้สอนมนุษย์ให้รู้จักการสร้างสรรค์วิทยาการต่างๆรวมไปถึงอาวุธด้วย หก Teotihuacán เมืองโบราณที่ไม่รู้ใครสร้าง เป็นเมืองโบราณยุคเมโสอเมริกันที่ชาวแอซเท็กมาค้นพบเข้าและตั้งชื่อเมืองให้ ตอนที่มาพบนั้นที่นี่ก็เป็นเมืองร้างอยู่แล้ว จึงไม่อาจรู้ได้ว่าใครสร้างไว้กันแน่ นักโบราณคดีคาดกันว่าที่นี่น่าจะมีอายุประมาณ สองพัน กว่าปี มีการเริ่มต้นตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล และน่าจะเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรบริเวณนี้ และมีผู้คนอาศัยอยู่เกินแสนคนเลยทีเดียว เจ็ด สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา น่านน้ำอาถรรพ์ อาณาเขตลึกลับที่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเหตุใดทุกสิ่งที่ผ่านไปบริเวณนั้นจึงได้หายสาบสูญไป เสมือนไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์ นักสมุทรวิทยา และผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น หนึ่งในทฤษฎีที่ใช้อธิบายก็คือเป็นไปได้ว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาวหรือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรบริเวณนั้นต้องการขโมยเรือหรือเครื่องบิน และสิ่งมีชีวิตลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อศึกษาหรือทดลองบางอย่าง ข้อสันนิษฐานนี้ก็สอดคล้องกับรายงานที่ว่ามีผู้พบเห็นจานบินลึกลับร่อนไปร่อนมาเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่หลายครั้ง แปด Ancient Cave ภาพวาดโบราณในถ้ำหิน ศิลปะโบราณอายุราวหลายพันปี ที่ชวนให้เชื่อว่ามนุษย์สมัยก่อนเคยติดต่อกับเทพเจ้าหรือผู้ที่มาจากฟากฟ้า สิ่งที่น่าแปลกคือภาพเขียนเหล่านี้มีปรากฏอยู่ทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่นภาพเขียนจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่ทะเลทรายซาฮารา อายุประมาณ หกพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช เก้า Stonehenge กลุ่มหินปริศนาแห่งอังกฤษ Stonehenge ตั้งอยู่กลางทุ่งราบซัลลิสเบอรี มีจำนวนแท่งหินทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อน ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกันสามวงและวางเรียงในลักษณะที่ต่างกัน ทั้งวางนอน วางพาดกัน และวางตั้งขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของหินกลุ่มนี้ พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล เรื่องน่าสนใจคือหินแต่ละก้อนแต่ละชั้นนั้นมีอายุไม่เท่ากัน และถูกนำมาจากต่างสถานที่ต่างยุคกัน บริเวณที่ราบดังกล่าวไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้อยู่เลย ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือมาจากทุ่งมานโบโรที่อยู่ไกลออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร คำถามคือ สมัยนั้นไม่น่ามีเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงนำหินมาขัด แต่งให้มีความเหลี่ยมความมนมีสลัก และเดือยซึ่งจะทำให้หินพาดกันได้อย่างพอดี ว่ากันว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลก โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสร้าง บางก็ว่าเป็นผลงานศิลปะของยักษ์ในยุคก่อน สิบ Pyramids of Giza มหาพีระมิดเมืองกิซ่า บนโลกใบนี้มีพีระมิดถูกสร้างขึ้นมามายหลายประเทศ กระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งที่คนในสมัยก่อนไม่น่ามีการเดินทางไปมาหาสู่กัน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ง่ายๆ แต่พีระมิดที่โด่งดังที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่าของโลกเพียงหนึ่งเดียวที่คงสภาพสมบูรณ์มาถึงยุคปัจจุบัน ก็คือ พีระมิดแห่งเมืองกิซ่านั่นเอง พีระมิดแห่งเมืองกิซ่าสร้างมาประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้ว สร้างด้วยหินทรายตัดเป็นแท่งหนักประมาณก้อนละ สอง ตัน มากกว่า สอง ล้านก้อน บางก้อนหนักถึง สิบหก ตันซ้อนกันไปเรื่อยๆ จึงทำให้มันมีความคงทน เชื่อกันว่าอยู่ได้นานถึง ห้าพัน ปี แม้จะถูกใช้เป็นสุสานฝังพระศพของฟาโรห์ แต่ความลับมากมายของมันก็ยังไม่ถูกไขกระจ่าง ทั้งเรื่องวิธีการสร้างที่ดูแล้วล้ำหน้ากว่าผู้คนในสมัยนั้นมาก และทิศทางที่กลุ่มพีระมิดหันหน้าไปทางกลุ่มดาวโอไรออน คล้ายกับว่าจะบอกถึงทิศทางของดวงดาวนอกโลก สิบเอ็ด Masuda no Iwafune ก้อนหินยักษ์แห่งนารา น้อยคนจะรู้ว่าที่จังหวัดนาราประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีอะไรที่มากกว่าวัดวาอารามในฐานะเมืองหลวงเก่าอยู่เหมือนกัน นั่นคือก้อนหินปริศนามัตสึดะโนะอิวาฟูเนะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอาซุกะ คาดว่ามีอายุอยู่ในช่วงปีคศสองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบสอง หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่ายุคโคฟุนจิได ลักษณะคือเป็นหินแกรนิตทั้งก้อน มีความยาว สิบเอ็ด เมตร กว้าง แปด เมตร สูง สี่จุดเจ็ด เมตร หนักประมาณ แปดร้อย ตัน ที่ส่วนยอดมีรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด หนึ่ง ตารางเมตรแบบพอดีไปอยู่สองช่อง ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าหินก้อนนี้มาจากไหน อยู่ๆมาตั้งตรงนี้ได้อย่างไรและเพื่ออะไร สิบสอง Nazca Lines ลายเส้นขนาดยักษ์ สร้างขึ้นเพื่อให้มองลงมาจากฟ้า ลายเส้นลึกลับกลางทะเลทรายนาซาคา ประเทศเปรู ลักษณะมีการขีดเน้นอย่างจงใจและประณีต ขนาดใหญ่โตถึง สองร้อย เมตร และรูปทั้งหมดครอบคลุมเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ท้าทายแดดลมฝนเป็นเวลากว่า สองพัน ปี มีตั้งแต่ภาพวาดง่ายๆอย่างรูปทรงเรขาคณิตทั่วไป จนถึงภาพสัตว์ประเภทต่างๆ ทั้งนกปลาวาฬ ลิง แมงมุม นกฮัมมิ่งเบิร์ด ซึ่งที่เปรูไม่มีนกชนิดนี้ คาดอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลแม้จะเป็นลายเส้นง่ายๆ แต่ต้องใช้เวลาและการวางแผนอย่างมาก เพราะจะต้องมองให้เห็นชัดเจนจากท้องฟ้า มองจากพื้นดินจะเห็นเป็นเพียงคลองหรือถนนเท่านั้น บางเส้นลากยาวไปไกลพาดข้ามภูเขา ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนาว่า เหตุใดชาวนาสคาจึงต้องทุ่มเทวาดภาพสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทั้งๆที่ตัวเองไม่อาจมองเห็นได้ ก็จบไปแล้วนะคะ หากเพื่อนๆอยากจะฟังเรื่องราวอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ N A T V ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ